ที่นี่พัทลุง ที่นี่พัทลุงคอฟฟี่ ด้านหลังเป็นวิวภูเขาอกทะลุนะครับ ร้านอาหารบางชามนะครับ วิถีตำนานแห่งสายน้ำ ควนขนุน ทะเลน้อยนะครับ จังหวัดพัทลุง
วันนี้พวกเราเป็นลูกค้ากลุ่มแรกของร้านเลยนะครับ VIP มากๆเลย ถ้ามาทานช่วงเย็นๆถึงพลบค่ำเนี่ยบรรยากาศน่าจะดีสุดๆเลยนะครับ เห็นยอยักษ์ด้วย
ยอยักษ์
ยอยักษ์เนี่ยคนท้องที่ก็จะใช้ จับปลาขนาดเล็กนะครับ โดยการหย่อนลงไปในน้ำแล้วก็ยกขึ้นมา เก็บภาพโดยรวมของร้านมาฝากนะครับ มาดูเมนูกัน
ทะเลน้อย เป็นทะเลแต่ว่าเป็นน้ำจืด แต่ที่สะพานเอกชัยอยู่จังหวัดสงขลา14 กิโล พี่จีอย่าเพิ่งจับจะได้น้ำแข็งมาตักใส่ ก็ยังไม่ต้องวางเพราะว่า
นี่พนักงานจัด
เอา อันนี้
สตอผัดกะปิกุ้งสด
ใครกินหมด
แกงใบเหลียงกะทิกุ้งสด แกงส้มปลากระพง ห่อหมกมะพร้าวอ่อน หลังจากนั้นก็ขับรถตรงมาที่เกาะยอนะครับ มาแวะโคโคโรเค้ก เค้กจำปาดะขนุนนะครับ ลูกสาวชอบทานมากๆครั้งก่อนมา ครั้งนี้ก็เลยต้องมาแวะให้เขาอีกนะครับ ตรงนี้นะครับ นอกจากจำปาดะขนุนแล้วก็ยังมีเค้กอื่นๆนะครับ แต่เราเน้นมาซื้อเค้กจำปาดะขนุนนะครับ กล่องละ1ปอนด์ ปอนด์ละ100 บาทนะครับ
เค้กจำปาดะขนุน
อร่อยมากๆเลย หวานกำลังดีไม่หวานมากนะครับ
ขนมเปี๊ยะข้าวยำไก่แดงแกงไตปลา
ครั้งก่อนเรามามีแค่เค้กจำปาดะขนุนนะครับ ครั้งนี้ที่เรามาเนี่ยมีตรงนี้เพิ่มขึ้นมาด้วย เป็นเจ้าของเดียวกันนะครับ
อันนี้ถ้าค่ารถก็ 159 บาทครับถ้าราคาชิ้นก็ชิ้นละ 25 บาท
เน้นขายขนมเปี๊ยะไส้ต่างๆนะครับเช่นพวก ไส้ ข้าวยำ ไส้ แกงไตปลา ไส้ถั่วสามสีนะครับ
ข้าวยำปลายอ มีไก่แดง
ไส้ไก่แดง
แล้วก็ไส้ถั่วสามอย่าง ถั่วดั้งเดิม นี่ก็เป็นพวกคุกกี้
ตัวนี้จะเป็น ใช่ครับตัวเดียวกัน
อันนี้เป็นไส้รวมหกไส้
ตัวนี้เป็นพุดดิ้ง
จะมีไก่แดงทุเรียนจำปาดะไตปลาแล้วก็ถั่วดั้งเดิมข้าวยำปลายอนะครับ
อันนี้จะเป็นข้าวยำใบยอสวัสดีครับ
แล้วก็รสที่ 7จะเป็น ถั่วสามอย่างรวมกัน